ครับผมมาแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับผมมาอยู่ที่ห้องอาหาร Golden Guest House นะครับในพม่าทวาย นี่ครับเป็น breakfast ในช่วงเช้านะครับก็จะมีข้าวผัด มีผัด แล้วก็เหมือนกับปอเปี๊ยะทอด ผักแก้มแล้วก็มีเครื่องดื่มนะครับ ด้านบนนี้ครับมันจะอยู่ตรงชั้น 5 นะผมก็งงๆกับลิฟต์เวลากดลิฟต์ชั้น 2 มันจะขึ้นไปชั้น 3 3 ขึ้น 4 4 ขึ้น 5 นะครับ แต่ว่าผมทานกาแฟมาเมื่อเช้าแล้วที่ร้านในร้าน กาแฟ ตามบ้านในเมืองทวายครับ แต่ว่าผมอยากให้ดูบรรยากาศร้านอาโทษทีครับห้องอาหารของ Golden Guest House แล้วก็ดูวิวด้านบนครับเมืองทวายสวยครับจริงๆแล้วถ้าเรามองจากตรงนี้ครับผมถ่าย ภาพ sunset นะครับพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าที่อยู่ฝั่งอันนี้แหละเพราะผมนอนห้อง ฝั่งนี้สวยมากเลยกลางคืนเห็นวิว บ้านบนนี้ครับสวยมากๆนะครับแล้วก็ sunset ตกหลังภูเขาด้านนู้น นะครับอันนี้ผมเห็นคนไทยมาพักด้วยครับที่นี่ห้องพักราคาไม่แพง แล้วก็ดูบรรยากาศก่อน โอเคครับผมตักอาหารมาเรียบร้อยแล้ว คงทานไม่เยอะครับเมื่อกี้กินกาแฟกับ นันบยามาแล้ว ดูบรรยากาศนิดนึง ก็ดีครับใช้ได้ ก็ให้ดูบรรยากาศนี่ดีกว่า ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้ดู ดูวิวนะดูวิว โอเค เดี๋ยว ก็สรุปทริปการเดินทางนี้ดีกว่านะเพราะว่าเดี๋ยว4 โมง 4 โมงของพม่า ผมนัดโจมารับแล้วที่ นัดโจมารับแล้วที่โรงแรมก็ค่า ticket ไปกลับเนี่ย ตั๋วไปกลับก็อยู่ประมาณที่ 1,600 บาท น่าจะมองไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คุยดีกว่าคือ ticket ไปกลับก็คืออยู่ที่ 1,600 บาทแล้วก็ค่ามอเตอร์ไซค์เช่า ที่ผมไปใช้พี่คนเมื่อกี้นะก็คือ 1,000 บาท ไม่ถึงอ่ะ 28,000 จาร์ด เที่ยวเมื่อวานเต็มๆเลย มันจะมีหาดหมอมะกันไปดูทะเลปลาเมียวยิดแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกับเมียวยิดผมจำชื่อไม่ได้ละ แล้วก็ไปวัดอีก2วัดไปทาง ห่างจากเมืองทวายประมาณสัก10 โลเกือบ10 โล แล้วก็โอ้โหไปมาเยอะไปกินข้าวกินนู่นกินนี่เยอะแยะ แล้วก็เช้านี้ก็ไปพาไปกินกาแฟ แล้วก็พาไป จะพาไปตลาดอีกแต่ไม่ไปไปนั่งรถม้าพอดีเจอรถม้าแล้วก็ไปโรงพยาบาลแล้วพี่ จะพาไปหมอมังกันอีกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วครับหมอมังกันมันเสียเวลาเดินทางไม่ไกลครับประมาณ5 โลแต่ว่าเราขี้เกียจเดินทางนะครับก็เป็นการสรุปทริปการเดินทางที่ ทวายนะครับ3 วัน 2 คืน จริงๆถามว่าดีไหมก็โอเคนะ ก็ ผมแนะนำว่าทวายกลางวันน่าเที่ยวกลางคืนนี่ส่วนใหญ่จะมืดแล้วก็ จะดูอะไรก็ลำบากมากเลย ถ้ากลางวันนี่ก็เดินเที่ยวได้เลย โรงแรมเยอะนะครับ โรงแรมในทวายเยอะไม่ต้องกลัวว่าจองมาจะไม่มีที่พัก เวลาจะมาโรงแรมผมแนะนำว่า ให้เดินดูก่อน เพราะว่าโรงแรมมีหลายราคา โรงแรมเก่าราคา 45,000 จ๊าดก็เยอะ โรงแรมดีๆ 45,000 จ๊าดก็เยอะ จากโรงแรม Golden Guest House ที่ผมนอน 20,000 27 ดอล27 ดอลลาร์27 เหรียญนะครับ ก็โอเคใช้ได้ ไม่แพงประมาณตีก็ประมาณ800กว่าบาท บริการดีครับ มี Wi-Fi เร็วด้วย อัปโหลดงานอะไรก็ไม่ยาก นี่คือผมขอสรุปทริปการเดินทางที่ Dawei จริงๆแล้วผม สนใจจะไปเมาะละแมนะเมาะละแม ขึ้นไปย่างกุ้ง จริงๆก็ไปได้นะ แต่ฟักตังค์ในกระเป๋าดูแล้วโอเคหยุดไว้ก่อน <laughs> เก็บตังค์ใหม่ครับ เดี๋ยวเข้าทางทวายนั่งรถวันหนึ่งเต็มๆไป เมาะละแมย่างกุ้งนะครับ ไม่นานนี้ เตรียมชมได้เลย แต่ผมแนะนำว่าใครที่มาพม่านะครับ มากินตามร้าน ทั่วๆไปร้านตามทาง กินลำบาก อาหารโรงแรมกินได้ ร้านกาแฟเป็นร้านพื้นเมืองกาแฟทานได้ แล้วก็ปาท่องโก๋อะไรทานได้ แต่ว่าถ้าเป็นพวกร้านก๋วยเตี๋ยวนะลำบาก แต่ว่าชายทะเลของเขาก็รู้สึก โอเคครับใช้ได้ดีครับชายทะเลก็หาดสะอาดและอาหารสดนะครับ ราคาไม่แพง โอเคครับกินเที่ยวนอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์ครับผมสรุปทริปการเดินทางที่Dawei 3 วัน 2 คืนครับก็ คนที่จะมาก็ดูคลิปวิดีโอนะครับ การเดินทางรวมถึงร้านอาหารที่พักที่เที่ยวได้เลย Dawei ที่เที่ยวเยอะทะเลน่าเที่ยวครับมีเกสต์เฮาส์บังกะโลที่ Dawei เยอะเลย ไป